กราบสวัสดีชาว OnePieceBountyRush กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมซิกแซกนะ หรือแซกนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ครับผมก็มาเปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะ เนื่องจากคลิปนี้ครับเป็นคลิป ไอ ดี หลักผมเอง ซึ่งทุกคนก็น่าจะงงใช่ไหมครับว่า เอ้ยทำไมผมเปิดคลิปอย่างนี้ ก็เนื่องจากมีตัวละครที่ผมชื่นชอบเข้าเกมมานั่นเองนะครับ ซึ่งสองตัวนั้นก็คือตัวละครอย่างเลโอกับไซนะครับ ซึ่งถามว่าตัวละครที่ผมชอบเนี่ยเป็นตัวละครอะไร ก็จะเป็นตัวละครอย่างน้องเลโอนั่นเองนะส่วนตัวละครไอไซเนี่ยผมไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะผมไม่ชอบนะ ผมชอบแค่น้องเลโอเท่านั้นนะครับ ที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะ และผมก็จะมาสุ่มใน ไอ ดี หลักผมด้วยนั่นเองนะครับ คือปกติ ไอ ดี หลักผมเนี่ยแทบไม่สุ่มเลยนะครับ ถ้าสุ่มล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นสุ่มตอนช่วงตัวละครอย่างกราฟกับซาโบมานะครับ ที่ผมสุ่มไปนะ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็แทบจะไม่สุ่มตู้อะไรเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเพิ่งจะมาสุ่มก็ช่วงนี้นี่แหละนะครับเนื่องจากมันมีตู้สิบเพชรที่การันตีสี่ดาวสิบตัวนะครับ ซึ่งมาช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมก็สุ่มไปแล้วแหละ ก็สุ่มแค่ตู้นั้นน่ะสิบเพชรอ่ะ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้สุ่มเลยนะ ซึ่งผมจะมาสุ่ม Legend ก็รอบนี้แหละ เป็นตู้ละครอย่างไซกับน้องเลโอนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้ก็อย่างที่ผมว่าไปครับ คือเลโอตัวเดียวเท่านั้นนะ แล้วเปิดมาอย่างสวยไง โกฟสามสองด้วยไหม น่าจะโกฟสามสองด้วย อื้อหือ ฟองน้ำเยอะขนาดนี้ธงทอง กอดสมบัติทอง แล้วก็ภูแดงนะครับ เกือบจะสุดนะครับ แต่หยุดที่ภูนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ธงแดงนะครับ ธงหนึ่งแน่นอนนะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าธงแดงผมเนี่ยจะได้เป็นตัวละครอะไรนะครับ และเป็นสายอะไรนะ ซึ่งคาดหวังให้เป็นสายโล่นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้ อุ้ย เราโล่ด้วยไง <laughs> แล้วโล่ โอ้โห เงาอย่างนี้ ไม่น่าใช่เลโอแล้วมั้งเนี่ย ตัวโคตรสูงเลย และตัวที่ได้นะครับ เป็นตัวละครอย่างฟูจิโทระนั่นเองนะไอ้บอร์ดนั่นเอง ซึ่งถามว่ามันตรงธีมไหม มันก็ตรงธีมแหละ หรือไม่อ่ะ ผมจำไม่ได้นะว่าไอ้เลโอที่มาเนี่ย มันเป็นของภาคอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีภาคที่มันไปบุกไอ้มาริจัวนะครับ กับภาคที่อยู่เกาะเดสโรซ่านะ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเลโอร่างที่ผมกำลังสุ่มเนี่ย มันอยู่ในเกาะอะไรนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกาะเดสโรซ่าแหละ มันน่าจะตรงธีมอยู่นะครับ <laughs> มา มาต่อกันโลที่สองนะครับ ธงแดงนะครับ กับกล่องสมบัติกล่องน้ำตาลนะ หรือกล่องไม้นั่นแหละ แล้วก็กบยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็โอ้โหภูดำด้วย ดูทรงน่าจะเกลือนะเนี่ย ธงดำหมดเลย แบบนี้ไม่ต้องคิดเลยกด skip เลย <laughs> แม่งเกลือจริง โคตรบอด แม่งทรงโคตรบอดเลย มา เราที่สาม ขอเถอะ เลโอ เลโอเถอะ และรอบนี้มาเป็นตี้ด้วยไง มาพร้อมกับซันจิและนามิ แล้วก็กล่องทอง ธงทอง เฮ้ย ทำไมฟองน้อยจังวะ จะสามสองวะเนี่ย เฮ้ย สามสองอยู่ ขอเถอะ ภูทอง ภูทองเถอะ จะได้จบๆ และภูทองด้วยไง โอ้โห การันตีแน่นอนหนึ่งตัวนะครับ และธงทองสองตัวเลย แบบนี้ผมได้แน่ๆนะครับ สองตัวนะ ขอเถอะ เลโอ แล้วเป็นสายโล่ด้วยไง เลโอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยินดีต้อนรับนะ สำหรับน้องเลโอ โอ้โห อยากได้จัดเลยตัวละครนี้ ได้แล้วนะครับสำหรับเลโอนะ ต่อมานะครับ ผมก็จะไปลุ้นนะว่าอีกธงทองอีกธงนึงเนี่ย มันจะเป็นตัวละครอะไรนะครับ แต่มันเป็นหน้าตู้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับธงทองนะ และเป็นสายโล่ แล้วก็เลโอ โอ้โห ดวงอย่างเอาอะอีแซกแม่งโคตรเอานะครับ ร้อยห้าสิบเพชรได้เลโอสองตัว ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เนี่ยไอดีหลักผมด้วยนะ รอบเนี้ยไม่ใช่ไอดีรองด้วยนะ ถ้าเป็นไอดีรองผมเนี่ยมันโอกาสออกมันก็น่าจะง่ายอยู่แหละ แต่ดีหลักผมเนี่ยแม่งโคตรเกลือนะครับ แต่ออกสองตัวในร้อยห้าสิบเพชรนี่แบบไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะเฮ้ยขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เผลอหลุดปากไปนะ เมื่อกี้ดีใจเกินไปนะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เผลอพูดคำหยาบคายไปนะ แต่ก็ไม่เอาจริงนะครับ ดวงไม่โคตรดีนะรอบเนี้ย เอาไง จะเอาต่อ จะไปต่อหรือพอแค่นี้แซก <laughs> ได้มาสองตัวแล้วเนี่ย เอ้ย อยากได้อะรู้สึกว่าอยากได้อีกตัว ความโลภแม่งครอบงำผมว่ะ อ่ะ เอาต่อ เอาให้สุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บอกไปแล้ว แล้วเปิดมาเป็นตี้ด้วยไง แล้วเป็นกล่องไม้นะครับ และธง ธงทองด้วย ดูม มาดิ มาดิ ออกมาเปล่า เลโอ เลโอแบบสามตัว ภายในสองร้อยเพชรอะไรเงี้ย ดวงอย่างดีอะไรเงี้ย อืม อยากได้ขิง <laughs> แล้วเปิดมานะครับ เป็นธงแดงสองใบนะครับ มาดูกันนะ ว่าจะได้เลโอกี่ตัวนะครับ หรือจะไม่ได้เลยนะ และเปิดมาเป็นสายหมัดนะครับ ตัวอะไรวะ และเงาอย่างนี้น่าจะเซราฟิมปะเนี่ย ใช่เลย
攻撃開始。
น้องเอสแบร์นะครับ ซึ่งตัวละครนี้ผมยังไม่มีนะ และเป็นตัวละครที่ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะตัวละครนี้ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้สุ่มนะครับ ในตอนที่มันมานะ มามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ กับสายโล่อุ้ย เลโอปะเนี่ย อืม ไม่น่าใช่นะเลโอ <laughs> เงาไม่น่าใช่อย่างนี้นะเลโอ เลโอไม่ถือหนังสือเฟ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวโคตรก่ำอ่ะ เก่าจัดตัวเนี่ย แต่ผมจะไม่พูดชื่อมันนะครับ เพราะว่าถ้าผมพูดชื่อตัวละครมันเนี่ย มันจะออกมาอีกนะครับไอตัวละครอย่างไม่พูด <laughs> ไม่พูดดีกว่า ตัวโคล่ากัน เรียกนี้ แล้วเปิดมาโลที่สามอย่างเกลือเลย สีดำล้วน ดำล้วนก็กด skip เลยไง ไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นอ่ะ บอดแน่นอน มา โลต่อไป โลที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เปิดมาอย่างสวย กล่องทอง แล้วก็ธง โอ้โห นึกว่าแต่ธงทอง ธงแดง อุตส่าห์คาดหวังนะครับ เฮ้ย แล้วรอบนี้กรุ๊ปสามสองด้วย ภู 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 ภูดำ ฮะ โอ้โห นึกว่าจะภูแดง ไม่ภูแดงก็ภูทอง ไอ้เหี้ยแม่งฉีกจัดเลย แม่งเปิดภูดำใส่ผม จบละ แบบนี้โอกาสได้โคตรน้อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีธงแดงนะครับ กับธงสุดท้ายนะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าธงแดงเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวละครอย่างเลโอ หรือจะเป็นไซก็ได้นะครับ แต่ก็อยู่ที่ดวงนะ เปิดมาเป็นสายโล่ไง โอ้โห ทรงนี้เลโอเป้าเนี่ย ไม่น่าใช่นะเนี่ยเลโอหัวแบบแหลมเลย แหลมเชียร์ตัวละครอย่างชิงเกียวนะครับ ตัวละครนี้ก็น่าจะตรงธีมหรือเปล่านะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าอยู่ในเกาะเดดโรซ่านะครับ ตัวละครอย่างชิงเกียวนะครับ ซึ่งตัวละครนี้น่าอยู่ในเกาะเดดโรซ่าเหมือนกันนะครับ น่าจะเปิดตัวมาช่วงนั้นเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้นะครับ มาไปดูโลต่อไปดีกว่า และเปิดมาด้วยธงทองไง เฮ้ยธงทองเลยกล่องทองดิ <laughs> ธงแดง โอ้โหแล้วบอดเชีย ไม่มีฟองเลยโกบสิบสี่แล้วก็ใส่คลิปไง ไม่ต้องลุ้นเลยโกบสิบสี่นี่เกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห จบแล้ว แบบนี้สุ่มแบบทีเผลอแบบงง งงเป็นไก่ตาแตกเลยดิ แล้วเปิดมาเป็นกล่องทองธงแดงอีกแล้ว แล้วโกบโกบเท่าไหร่ แต่มีฟองอยู่ น่าจะยี่สิบเจ็ดแต่ฟองน้อยจัดเลย มา ขอภูทองเถอะ และภูทองด้วยไง โอกาสได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอละเลโอเถอะ แค่ตัวเดียวเอง แปดสิบแล้วเนี่ย ขาดแค่ตัวเดียวอะ่ะ ขอเถอะเลโอ เลโอเถอะ ตรงแดงตรงนี้ และเป็นสายวิ่งไง โอ้โห ไม่น่าใช่ละ เลโอเป็นสายโล และเป็นตัวละครอย่างก๊อตอุซปนะครับ หรืออุซปล่างบุกถล่มโอนิงาชิมะนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครนี้ผมเหมือนจะมีแล้วแหละ แต่ เวลน่าจะน้อยนะครับ ไม่เป็นไร เราไปต่อกันเลยดีกว่า แล้วเปิดมาโลต่อไปครับ โอ้โห โล่งจัดเลย โอ้โหบอดจัด ธงทองธงเดียวกับภูทอง เอ้ย ภูแดงดิเมื่อกี้ ไม่ใช่ภูทอง แล้วก็บอดตามที่ผมคิดนะครับ มา โลต่อไป โลสุดท้ายยังเนี่ย แต่รอบนี้ อื้อหือกล่องทองอยู่ กบสามสอง ธงแดง แล้วภูทองไง โอกาสออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว มาดูดิ มันจะได้ป่ะ แล้วธงแดงใบเดียวอีกแล้ว มันจะออกไหมเนี่ยแซก <laughs> มันดูแปลกๆเนี่ย ดวงดีแค่รอบแรก หลังจากนั้นแม่งบอดหมดเลย มาดูกันนะครับว่าธงแดงธงนี้จะเป็นตัวละครอย่างเลโอหรือเปล่านะครับ มา แล้วเปิดมาเป็นสายหมัด โอ้โห ไม่น่าใช่ละ เข่ามาเชีย ตัวละครอย่างอุนตินะครับ ตัวละครนี้ก็ ผม ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ แต่ได้ก็ดีแหละ ก็เป็นซับได้อะตัวละครนี้ มา ไปกันต่อเลยดีกว่าครับ โลต่อไปนะ รอบนี้มีแฟรงกี้กับชอปเปอร์มาด้วยนะ แล้วมันกล่องทอง ธงไร ธงแดงอีกแล้ว โอ้โห ทรงเดิมมะเนี่ย กรุ๊ปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห กรุ๊ปยี่สิบเจ็ด ห่วยกว่าเดิมอีก รอบก่อนมันสามสอง รอบนี้ยี่สิบเจ็ด และภูแดงด้วย ขอเด้อเลโอ แค่ตัวเดียวเอง จะเป็นแปดสิบแล้วเนี่ย แล้วธงแดงธงเดียว รั่วเลย มา มาดูกัน ว่าธงแดงธงนี้จะเป็นตัวละครอะไรนะครับ มา เปิดกันเลยแล้วเปิดเป็นสายโล่หรือว่าจะเป็นเลโอ ไม่จริงน่ะอืมไม่น่าใช่มันทรงท่าแบบยิงอย่างนี้ และตัวละครที่ออกก็จะเป็นตัวละครอย่างลิลิธนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ถามว่าเก่งไหม ก็เก่งนะครับ แต่เป็น sup ไม่ได้นะ แต่เก่งมันกันธงได้แค่ธงเดียวอ่ะ ข้อดีมันอ่ะ เออ ข้อดีหรือข้อเสียวะเนี่ยกันได้แค่ธงเดียว แต่มันเก่งอ่ะ คือมันกันเหนียวเลยธงเดียวมันอ่ะ แต่ก็อย่างว่านะครับ การได้แค่ธงเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยติด meta นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นกันหลายๆธงนะ อย่างไคโดเนี่ยมันก็ปล่อยลูกไฟไปได้ทั่วทุกธงของทีมเราอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ meta จะเป็นแนวนั้นมากกว่านะครับ อืม มา ไปดู roll ต่อไปดีกว่า แล้วเปิดมาเป็นสายโล่ไง อย่าบอกนะ โอ้โห เงาอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ โคลาซอนนะ แต่ก็ตรงธีมอยู่นะครับ ตรงธีมเดดโรซ่าอยู่นะ กับโคลาซอนนะครับ ตัวต่อไปอาจจะเป็น เลโอหรือเปล่า น้องเลโอหรือเปล่านะ ตัวต่อไปเนี่ย โคลาซอนมาแล้วแบบ เปิดธีมมาแล้วอ่ะ อืม ขอเถอะ สายโล่เลโอมาเลย สายโล่ โอ้โห แล้วเป็นสายวิ่งไง แล้วเป็นเผ่าแขนยาว ตรงธีมอีก เดดโรซ่า แล้วเลโอผมไปไหนเนี่ย จะได้ครบหมดแล้วเนี่ย แก๊งเดดโรซ่าเนี่ย <laughs> จะได้ครบหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกประมาณสาม roll นะครับ ก็น่าจะครบเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะ ขอเถอะเลโอ อีกสามรอบแล้วเนี่ย ออกมาเถอะ อย่างน้อยขอแปดสิบก่อนการันตีเถอะ แล้วเปิดมา roll ต่อไป โอ้โห โล่งจัดอย่างเกลือ เกลือเกิน กด skip เลยไง บอดแน่นอน มาเหลืออีกสอง roll สุดท้ายนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เลโอหรือเปล่านะครับ อีกสอง roll สุดท้ายนะ มา เปิดมา มาเป็นตี้ครับ เป็นตัวคอนอย่างชอปเปอร์ แล้วก็บุ๊กนะ แล้วก็ธงดำ โอ้โห แต่มีกล่องอยู่นะ แต่ธงดำนะครับ แล้วก็โล่งเลย ไม่มีฟอง แล้วก็ภูดำ โอ้ skip เลย บอดแน่นอนทรงนี้ บอดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มา roll ท้ายนะครับ จะบอดหรือเปล่า หรือจะออกสี่ดาวหรือเปล่า หรือจะเป็นตัวละครหน้าตู้หรือเปล่า <laughs> มาดูครับว่าจะออกตัวละครอะไร และโอ้โห บอดโล่งเกิน แล้วธงแดงนะครับ แต่ภูทองอยู่นะ แล้วก็ skip เลย ไม่ต้องลุ้น แต่ตัวละครที่เราได้นะครับ คือไม่มีนะ บอดหมดเลย สองสามดาวหมด พักหลังคือแบบเกลือจัดเลยตู้เนี่ย แต่ไม่เป็นไร เรามาแลกเศษตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ ก็แลกได้สองร้อยเศษนะ ก็เท่ากับเราได้ตัวละครเลโอมาแน่ๆหนึ่งตัวนะครับ อืมเอ้ยเดี๋ยวทำไมแต้มกาชาผมเหลือนะอย่าบอกว่าผมสุ่มเกิน <laughs> เฮ้ยดูทรงนี้นะผมน่าสุ่มเกินเนี่ยเฮ้ยเราแพ็คอะไรมันเด้งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอกดรับของก่อนนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเมื่อกี้แพ็คอะไรเด้งขึ้นมานะ แต่ตอนนี้เลโอผมเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยครับ หมดไปเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะ ถามว่าหมดเยอะไหมก็เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มา มาดูก่อนแพ็คอะไรเด้งขึ้น อ๋อแพ็คตัวคอนมันนี่เอง ซึ่งแพ็คนี้หืมแพงนะเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทเลย อ๋อ มันแพ็คนี้มันได้เศษตัวละครด้วย ได้ประมาณสี่ร้อยเศษนะเนี่ย แต่ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ แปดร้อยกว่าบาทเนี่ย แต่ ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ เอาสุดเลยดีกว่า เลโอ day one เวลร้อย จัดสุดเลย <laughs> ไหนๆก็เป็นตัวละครที่ผมชอบอยู่ละ จัดเวลร้อย day one ไปเลยดีกว่าสำหรับน้องเลโอนะ ส่วนไซส์นี่ผมสุ่มไม่ได้ ดีแล้วครับ ถามว่าสุ่มได้ก็ดีไหมก็พอได้ สุ่มมาผมก็ไม่เล่นอยู่นะ ตัวละครไซอะ แต่น้องเลโอเนี่ยผมอยากได้เป็นพิเศษนะครับ โอ้โห แล้วตัวโคตรจิ๋วเลย น้อง น้องเลโอผม อื้อหือ น่ารักจัด แบบนี้อัพเลย เวลแปดสิบนะครับ มา เดี๋ยวก็ไปอัพ skill ต่อเลย skill พันได้น้อง เท่าที่ผมลองคำนวณดู ถ้าผมเติมไอ้แพ็คแปดร้อยไปเนี่ย ผมน่าจะได้เศษมาอีกสี่ร้อยเศษ เพราะงั้นมันก็ขาดอีกสี่ร้อยเศษนะครับ เพราะว่าจากเวลแปดสิบไปเวลร้อยเนี่ย มันต้องใช้เศษตัวละครประมาณแปดร้อยเศษ ซึ่งผมน่าจะต้องไปยัดเศษทองหรือเปล่านะ น่าจะต้องยัดนะครับเนี่ย ไม่เป็นไร ไหนๆก็เป็นตัวละครที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ งั้นผมยัดเวลร้อยเลยดีกว่า สำหรับน้องเลโอนะ แต่แต่ยัดแค่สี่ร้อยเศษนะครับ เพราะว่าอีกสี่ร้อยเศษเนี่ย เดี๋ยวผมไปเติมไอ้แพ็คแปดร้อยเอานะ อืม ยัดแค่สี่ร้อยเศษพอ มา เอาสุดอะตัวไหนผมชอบผมเอาสุดนะ ถามว่าทุกคนควรสุ่มตามผมไหมเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ คืออันนี้ผมสุ่มเพราะความชอบส่วนตัวผมเองนะ สำหรับน้องเลโอ แต่ถามว่าสุ่มได้ไหมก็สุ่มได้นะครับ เพราะเท่าที่ผมไปอ่านเทรดมาก่อนที่ผมจะมาสุ่มเนี่ย ผมว่าน้องเลโอเนี่ยถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับ สำหรับน้องเลโอนะ แต่ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ จะดองเพชรไปสุ่มเอ็กก็น่าจะดีกว่านะครับ สำหรับสายฟรีนะ แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้องจากทุกคนไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะ และเจอกันใหม่คลิปรีวิวตัวละครเลโอนะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่มีแน่ๆเลโอเวลร้อยอ่ะ <laughs>